เรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี อี พี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ผีเรือร้างปากพนัง วิญญาณชาวประมง ลมทะเลปากพนัง นครศรีธรรมราช พัดเอื่อยๆ ยามค่ำคืน เสียงคลื่นซัดสาดกระทบฝั่ง ชวนให้ใจวังเวง ย่านนี้ขึ้นชื่อเรื่องทะเลที่อุดมสมบูรณ์ แต่ก็เต็มไปด้วยความลี้ลับที่ชาวบ้านยังเล่าขานกันไม่รู้จบ หนึ่งในตำนานที่ฝังลึกคือเรื่องเรือร้างปากพนัง ซากเรือประมงที่ถูกทิ้งไว้ในอ่าวมืดมิด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้เวลากลางวันยังรู้สึกเย็นยะเยือก และเมื่อใครเผลอแล่นเรือผ่านใกล้ๆ มักได้ยินเสียงแว่วของชาวประมงร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แต่คำสาปนี้เริ่มจากโศกนาฏกรรมจริง เหตุการณ์เรือล่มเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน ที่พรากเอาชีวิตชาวประมงทั้งลำไปอย่างไร้ร่องรอย ค่ำวันหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เรือประมงศรีสมุทรออกหาปลาเหมือนเช่นทุกคืน กัปตันบุญแทน ชายวัยกลางคน ผู้เชี่ยวชาญทะเลปากพนัง นำลูกเรืออีกเจ็ดคนออกสู่คลื่นมืดสนิท ท่ามกลางลมพายุที่เริ่มก่อตัว พี่แทน คืนนี้ฟ้ามันแรงเกินไปนะ กลับเถอะ อย่ากลัวไปเลยน้อง วันนี้แหละ ปลากระพงมันจะขึ้นฝั่ง กำไรทั้งลำแน่นอน เสียงหัวเราะของลูกเรือกลบความกังวลไปชั่วขณะ แต่แล้วคืนก็โหดร้ายเกินกว่าจะคาดคิด พายุถาโถม เรือโคลงเคลง ก่อนถูกคลื่นใหญ่ซัดจมหายไปในความมืด ไม่มีใครรอด ซากเรือถูกซัดเข้ามาติดอยู่ตรงปากอ่าวในอีกหลายวันต่อมา ชาวบ้านนำศพขึ้นฝังตามประเพณี แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวิญญาณพวกเขาก็เหมือนจะไม่ไปไหน กลางคืนมักมีชาวประมงคนอื่นเห็นแสงไฟตะเกียงลอยอยู่บนซากเรือร้าง เสียงเคาะไม้ก้องกังวานเหมือนคนกำลังซ่อมเรือ และที่น่าขนลุกที่สุด เสียงตะโกน ช่วยด้วย อย่าทิ้งพวกกู หลายคนพยายามเข้าไปพิสูจน์ แต่บางคนกลับหายสาบสูญ รุ่งเช้าพบเพียงเรือเล็กของเขาลอยเปล่าๆกลางทะเล ก้อง นักเขียนสารคดีหนุ่มเดินทางมาปากพนังเพื่อเก็บข้อมูลเรื่องเรือร้าง เขาได้ยินคนเฒ่าเล่าว่าไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก แต่ความอยากรู้ผลักดันให้เขาเช่าเรือเล็กออกไปยังซากเรือในคืนเดือนมืด เมื่อเข้าใกล้เรือร้างดูใหญ่โงนเงนกลางคลื่น ไม้ผุพังแต่ยังมีโครงเรือสมบูรณ์ แสงวาบวาบคล้ายตะเกียงลอยอยู่ภายใน ก้องจดบันทึกเสียงสั่น มันจริงไม่ใช่เรื่องเล่า ทันใดนั้นเสียงกระซิบเย็นๆดังข้างหู มึงได้ยินกูไหม เขาหันขวับ แต่ไม่มีใคร เรือเล็กสั่นสะท้านเหมือนถูกกระแทกจากข้างใต้ ก้องก้มลงมองเห็นเงาคนหลายคนกำลังยื่นมือขึ้นมาจากน้ำ ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบเกลือทะเล ตาว่าวว่างไร้แวว เขารีบพายเรือหนี แต่เสียงตะโกนยังตามมา อย่าทิ้งพวกกู อย่าทิ้งพวกกู รุ่งเช้าก้องกลับเข้าฝั่ง หน้าซีดเพือด ร่างกายเหมือนหมดเรี่ยวแรง ชาวบ้านที่เห็นเขาต่างส่ายหน้า เห็นไหมล่ะ บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับเรือสีสมุทรวิญญาณพวกเขายังเฝ้าอยู่ไม่ได้ไปไหน ตั้งแต่นั้นมาก้องไม่เคยพูดถึงคืนนั้นอีก เขาทิ้งสมุดบันทึกไว้ในห้องพัก แล้วหายตัวไปจากปากพนัง ไม่มีใครรู้ว่าเขากลับกรุงเทพหรือถูกพากับเสียงเรียกจากทะเล ซากเรือร้างยังคงลอยอยู่ตรงปากอ่าวปากพนัง ทุกค่ำคืนจะมีเสียงแว่วลอยมากับลม คล้ายชาวประมงยังคงเฝ้ารอใครสักคนที่จะช่วยพวกเขากลับบ้าน และนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเตือนกันรุ่นต่อรุ่น อย่าเข้าใกล้เรือร้าง เพราะบางทีเสียงที่เราได้ยินอาจไม่ใช่แค่สายลม